อืมท่านผู้ชมครับคลื่นแรงมากเลยฮะ ผมอีกตัวนี้นะครับผมสถาน ถึงแรงลมที่ปะทะใบหน้า นะฮะแล้วก็ต้นไม้นะฮะ โอ้พังแล้วฮะท่านผู้ชมพังแล้วฮะโอ้โอ้ พังแล้วอือหือ ท่านดูนะฮะ อือหือ โอ้โหคลื่นใหญ่มาแล้วฮะ วิภา งานไม่ใหญ่ได้นะวิ แต่ว่าที่เห็นอยู่นะฮะอือหือท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาเลยนะโอ้โอ้โอ้ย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 เอาละฮะหลุดแล้วครับโอ้ย ทุนนี้จะหลุดไหมพอมีการผูกเชือกไว้นะฮะท่านผู้ชมฮะ เชือกเริ่มเริ่มตึงนะฮะโอ้ โอ้จะไหวไหมเนี่ย โอ้โหคลื่นใหญ่มากเลย โอ้ โอ้โห ดีถ้ามันมีแนวกั้นคลื่นไว้นะฮะถ้าไม่มีเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฮะ มันซัดถึงกับชายฝั่งได้เลย โอ้โห โอ้โห เนี่ย โอ้โห